แพนเค้กที่ป๊าป๊าทำนะคะ แต่ว่าแม่จะกินกับอันนี้ด้วย อันนี้ก็คือนมข้นถ้าใครตามหานมข้นนมข้นที่สวีเดนนะคะ หน้าตาประมาณนี้นะคะ ทำการเปิดเลยจ้า กินตามสไตล์เรา กินตามสไตล์บ้านเฮาใส่แยมน้ำใส่นมข้นน้ำบ้านเพิ่นกินเป็นอาหารแลง แต่ว่าบ้านเฮากินเป็นของหวาน ไม่เป็นไร ข้าวแลงกับข้าวแลง เราต้องทำตามเขานะทุกคน เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม นมข้น แต่ว่าบ้านนี้แต่ว่าเพิ่นบ่กินจั่งซี้เดะ มีแต่ตาเกล่ะกินกับนมข้น ป๊าป๊าจะกินกับแยมเฉยๆ แม่ก็จะราดลงไปนิดหน่อย มา แซ่บๆนำกันเลยจ้า <coughs> ตักทีเดียวเลย บ้านเฮากับของหวานน่ะเนาะ แต่ว่าบ้านนี้เพิ่นเป็นข้าวแลง ข้าวแลงข้าวแลงมาจ้า หมักใหม่ๆจั่งซี้ ออกใหม่ๆ เอาไม่ไหม้นะคะ เนี่ยค่ะ การทำอาหารเราก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไป วันไหนอยากกินอาหารฝรั่งก็ให้พ่อทำ ถ้าอยากกินอาหารไทยแม่ก็ทำนะคะ ก็เปลี่ยนกันไปแล้วก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ทำช่วยกัน ถ้าผู้หนึ่งเฮ็ดผู้หนึ่งก็ต้องเอาลูก ถ้าผู้หนึ่งเอาลูกผู้หนึ่งก็ต้องเฮ็ดมาที่นี่ บางครั้งบ่สามารถที่จะกินนำกันได้ก็ต้อง พ่อกินก่อนหรือว่าแม่กินก่อนเปลี่ยนกันกิน แต่ว่าบางครั้งเราก็กินนำกันได้ต้องเบิ่งสถานการณ์ของเด็กน้อยว่าเป็นจั่งใดนะคะ ก็มีแค่กันแค่สี่คนก็ต้องช่วยกันประมาณนี้ค่ะ อยากให้ลูกๆโตเร็วๆ วันไหนมาไหนจะได้ง่ายเนาะ <coughs> ตอนนี้ไปไหนมาไหนยังไม่ได้ ไปแต่ธุระ เพราะว่าตัวเล็กไม่สบายด้วยค่ะ กะแซ่บนำเพิ่นว่าอยู่กะแซ่บคือเพิ่นว่าอยู่ อร่อย นี่แหละค่ะทุกคน แยม ในช่วงฤดูร้อน ก็คือกรกฎาสิงหากันยาประมาณนี้เนาะมันสิสามารถเก็บบลูเบอร์รี่เก็บลิงอนเก็บยูตรอนได้เอามาเฮ็ดแยม แต่ว่าเราก็เก็บมาแล้วก็แช่แข็งไว้แต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ด ก็เลยซื้อมา ก่อน อันนี้ก็เป็นผลไม้ ฮาลอน เหมือนกัน นะคะ ก็เขาก็มาทำแยมได้เหมือนกัน แล้วก็ คนไทยเฮาก็สิมักกินกับนมสด ไม่รู้ว่าคนอื่นจะเป็นเหมือนตักกี้หรือเปล่านะ แต่ว่าตักกี้ชอบกิน นี่ค่ะ ประมาณนี้ถ้าใครจะหาซื้อนมข้นนะคะ หาซื้อได้นำร้านปกติได้เลย นำบิลลี่อีกาได้เบิด ประมาณนี้ค่ะทุกคน โอเค คำว่าขอบคุณที่สวีเดนเขาพูดบ่อยมากนะคะ แต่ว่าวันนี้เราก็ ขอขอบคุณอาหารที่ป๊าป๊าทำให้เรากินวันนี้นะคะ Tack så mycket för maten pappa ก็ ขอบคุณสำหรับอาหารวันนี้ค่ะป๊าป๊า